สร้อยแขนทั้งแหวนกำไลหยกนิลมากมายนิลาอัญมณี ทองคำทองเคก็ดูดี นาฬิกาเรือนทอง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่วงรายการนาทีทองกับดารามณีจิวเวลรี่ดำเนินรายการโดยดิฉันอาภิสดาสิริธัญผล รองประธานกรรมการผู้บริหารบริษัทโอมหารวยร่วมกับบริษัทดารามณีค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมการผู้บริหาร ดร.พุทธชงสิริธัญผลและคุณแม่นก ดร.ศิริยาสิริธัญผลนะคะ ที่ท่านมอบรายการดีๆ เอามามอบให้เป็นของขวัญให้เป็นรางวัลชีวิตกับคุณผู้ชมทางบ้าน รายการนาทีทอง 15 นาทีแรก ยืนยันด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศ เพราะเรามีชื่อเสียงเป็นเจ้าของสถานี ถ้าเราไม่แน่จริงเราคงอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานของสินค้า หรือเรื่องของมาตรฐานการจัดรายการ รวมทั้งการสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ พูดจริงทำจริงตรงไปตรงมาถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้เราจะขายแล้วค่ะ แต่การขายยืนยันได้เลยว่า จะตัดราคาพ่อค้าคนกลาง 3 เท่าตัว ลดกันมากกว่า 50-80% เรียกว่าถูกกว่าทุกครั้งที่นำมาจัดประชาสัมพันธ์ ถ้าไม่ถูกจริง ยินดีคืนเงิน 10 เท่าตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาให้ได้ค่ะ สำหรับรายการที่เราจะนำมามอบให้อยู่ตรงหน้านี้ล่ะค่ะ รายการสร้อยคอที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ กับราคาทองคำตามท้องตลาดนาทีนี้คนมีตังค์ซื้อได้ค่ะ สำหรับรายการสร้อยเส้นนี้ เทียบเท่าน้ำหนักทอง 1 บาท ถ้าพูดถึงราคาทองคำบาทละ 22,500 บาท คนมีตังค์ซื้อได้เลยค่ะ นาทีนี้ทองถูกสุด ในประวัติศาสตร์ ไม่แพงซื้อได้เลย 22,500 บาท แต่สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยเหน็ดเหนื่อยการงานกันมาเยอะทำงานกันมาทั้งปี ยังไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของกับเขากันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้กับรายการสร้อยคอที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ เราจะให้พิเศษเอาไปถึง 1,000 บาทเนี่ย ไม่ได้ให้กันทุกคนหรอกค่ะ เฉพาะช่วงรายการในทองสายสดใครจะได้ไป วัดความไวแข่งความเร็วเอาให้ได้ค่ะ กับรายการสร้อยคอที่อยู่ตรงหน้านี้ เทียบเท่าน้ำหนักทอง 1 บาท สามารถวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองได้ที่ 3 ไมครอน เพราะฉะนั้นทอง1ไมล์จัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,000 บาท 2 ไมล์ก็ 2,000 บาท 3 ไมล์ก็ 3,000 บาทค่ะ สำหรับรายการสร้อยเส้นนี้จะมีใบรับประกันคุณภาพเนื้อทอง เราคุยไว้ที่กี่ไมล์คะ คุณผู้ชมดูตัวเลขค่ะ ที่ยิงด้วยเลเซอร์ รายงานออกจากคอมพิวเตอร์ การวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองสร้อยเส้นนี้ จะมีเนื้อทองอยู่ที่ 3 ไมล์ค่ะ คุยไว้ 3 ไมล์ก็ต้อง 3 ไมล์ตัวเลขยืนยันชัดเจน จะเป็น 1 ไมล์ 2 ไมล์แล้วมาโป้ปดมดเท็จบวกโกงราคาเป็น 3 ไมล์เพื่อขายที่ราคา 3,000 ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะตัวเลขยืนยันไว้ที่ 3 ไมล์ก็ต้อง 3 ไมล์รับประกันยืนยันด้วยชื่อเสียงกับใบรับประกันขนาดนี้แล้ว คุณผู้ชมสบายใจได้ ถ้าเป็นที่อื่นตัวเลขเกิน 3 ไมล์ค่ะ ไปที่ 3.24 เลยเป็นไงคะเขาบวกโกงราคาคุณ ปรับดันไปที่ 4 ไมล์กลายเป็น 4,000 แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีใบรับประกันยืนยันขนาดนี้แล้ว บวกโกงราคาไม่ได้ค่ะ ก็ต้องตรงไปตรงมาตามเอกสาร เพราะรับประกันคุณภาพด้วยชื่อเสียงของคุณ นะคะ ประธานกรรมการผู้บริหารบริษัทโอมหารวย ท่านดร.พุชชงสิริธัญผลค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำมาเนี่ยตลอด 16 ปีทองกับบริษัทดารามณีจิวเวลรี่ ยืนยันด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศโรงงานมาเอง ไม่ใช่ตาสีตาสา ถ้าไม่แน่จริง ไม่ถูกต้องเราคงไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้ค่ะ กับรายการสร้อยคอเส้นนี้ จะราคาเส้นละ 3,000 บาท คนมีตังก็ซื้อกันได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้พิเศษช่วงนาทีทอง ขายจริงแจกจริง ลดกันมากกว่า 5-80% จะราคา 3,000 บาท เอาไปถึง 1,000 บาทเนี่ย เฉพาะวันนี้วันเดียว ให้แค่นี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าหมายเลขขึ้นหน้าจอปั๊บ ลุยได้เลยค่ะ กับช่วงรายการนาทีทองสายสด ถ้าหมดเวลาปั๊บ ไม่ขายนะคะ กลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 บาท ห้ามต่อว่า เพราะฉะนั้น พร้อมหรือยังคะคุณผู้ชม โทรเข้ามาสั่งจองกับช่วงรายการนาทีทองสายสดสำหรับรายการสร้อยคอเส้นนี้ เทียบเท่าน้ำหนักทอง 1 บาท แต่ราคา 3,000 บาท เอาไปถึง 2,000 บาท เอาไปถึง 1,000 บาท ให้ 15 นาทีนี้ 10 ท่านแรก วัดความไวแข่งความเร็ว ใครโทรติดเอาไป ใครโทรไม่ติดตัวใครตัวมัน หมดเวลาไม่ขาย กลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 บาท นาทีทอง เอาไปถึง 1,000 บาท เหลือเพียง 999 บาท รีบโทรเข้ามาสั่งจองเลยนะคะ ขอเบอร์สายสดหน้าจอทีวีเลยนะคะ โทรมาสั่งจองตอนนี้ ขอ 10 ท่านแรก ให้เห็นกันชัดๆหน้าจอทีวีเลยค่ะขอเบอร์สายสด โอเคค่ะเบอร์นี้ค่ะอย่ามั่วไปที่เบอร์อื่นนะคะขอเบอร์นี้เพราะอะไรคะเราขายราคานี้ให้เฉพาะช่วงรายการสดอย่ามั่วไปที่เบอร์อื่นค่ะคุณผู้ชมให้แค่เบอร์นี้เบอร์เดียวอย่าโทรไปที่เบอร์อื่นเบอร์อื่นไม่ให้นะคะอันคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาสั่งจองกับช่วงรายการนาทีทองสายสดโทรเข้ามาเลยค่ะโทรสั่งจองตอนนี้กับรายการสร้อยคอเส้นนี้เทียบเท่าน้ำหนักทอง1บาทเนี่ยเดี๋ยวคุณพี่เก่งจะใส่ให้ดูนะคะว่าลายสร้อยเนี่ยสวยงดงามค่ะเหมือนงานช่างร้านทองทั่วไปบล็อกเดียวกันกับงานร้านทองเพราะฉะนั้นคุณเอาไว้ใส่แต่งตัวใส่โชว์ใส่ออกงานใส่แล้วไม่ใครมาลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามใส่แล้วดูไม่กระจอกใส่ทองเนี่ยนะคะให้สวยส่งเสริมเสน่ห์ราศีไม่ใครมาดูถูกลบหลู่ดูหมิ่นเหยียดหยามได้เนี่ยคุณผู้ชมเอาให้ได้ค่ะสำหรับรายการสร้อยคอเส้นนี้จากปกติราคาสร้อยอย่างเดียว 3,000 บาทเราขออัญเชิญองค์พระหลวงพ่อทันใจเอามามอบให้เป็นของขวัญให้เป็นรางวัลชีวิตเป็นพระเศรษฐีขออะไรสำเร็จทุกประการขอแล้วจะได้พรทันใจให้สมกับชื่อขององค์พระท่านหลวงพ่อทันใจนะคะจากปกติเนี่ยราคาองค์ละ900 บาทนะหลวงพ่อล็อกเก็ตองค์พระหลวงพ่อเนี่ย เป็นนะคะ เหรียญทอง1ไมคอนนะคะราคาเหรียญละ900 บาทเนี่ยเราเอามาแถมให้ด้วยมอบให้เป็นของที่ระลึกให้เป็นมงคลชีวิตกับรายการองค์พระเหรียญหลวงพ่อทันใจจากราคาองค์ละ900 บาทเนี่ยแถมให้ด้วยนะคะพร้อมด้วยสร้อยคอเส้นนี้จากปกติราคาสร้อยอย่างเดียว 3,000 บาทเนี่ยเราให้คุณเป็นเจ้าของราคาเพียง999 บาทเอาพระไปด้วยนะคะส่วนที่อยู่ในมือของคุณพี่เก่งกับแหวนเนี่ยทั้งแหวนทั้งสร้อยเห็นไหมคะ แหวนคุณพี่เก่งเนี่ยทอง1บาทเหมือนกันค่ะราคา 22,500 บาทคนมีตังอย่างเราก็ซื้อกันได้อะ แต่ต้องใช้เวลาเป็นปีแล้วค่ะ <laughs> กว่าจะกัดฟันซื้อกับเขาเนี่ยสักวงหนึ่งให้สมศักดิ์ศรีค่ะจะซื้อกันบ่อยๆได้ไหมคะไม่ไหวแล้วค่ะนานทีปีหนถึงจะซื้อได้แต่วันนี้บริษัทดารามณีจิวเวลรี่เขาเอางานทองเกรด A เนี่ยสีไม่แตกต่างกันเลยเห็นไหมคะ ทองบาทละ 25,000 นะคะกับรายการแหวนที่คุณพี่เก่งใส่กับรายการสร้อยคอบาทละ 3,000 เนี่ยสวยไม่แตกต่างเลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วคุณจะไปเสียเงินหลักหมื่นทำไม ถ้าซื้อ ทองคำบาทละ 25,000 เนี่ยเก็บไว้ขายค่ะช่วงราคาทองคำตอนนี้ดิ่งลงเรียกว่าดิ่งลงเหวเลยนะคะ ใครที่มีเงินรีบซื้อเก็บกันไว้เลยค่ะพอถึงเวลาทองคำเขาขึ้นราคาเนี่ย เก็บไว้ขายเลยค่ะเวลานั้นนะขายกันออกให้หมดได้กำไรบาทละ 5-6 พันเนี้ย พาลูกพาหลานไปเที่ยวกันให้มีความสุขกินกันให้อิ่มหนำสำราญแต่ถ้าขายออกหมดแล้วจะใส่อะไรกันล่ะคะนาทีนี้ก็ต้องสร้อยเส้นนี้ละค่ะเอาไว้ใส่แต่งตัวใส่โชว์ใส่ออกงานเหมือนอย่างคุณพี่เก่งใส่แบบนี้ละค่ะสวยสมศักดิ์ศรีเป็นไงคะ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาดีกว่าเชือกพลาสติกนะคะเอาไปเถอะค่ะเพราะวันนี้เราให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง999 บาทนะท่านต่อไปค่ะคุณอะไรคะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
รัฐคุณตรชัดครับผม
จากจังหวัดไหนคะ
จากพะเยาครับ
ค่ะท่านโทรมาสั่งซื้อรายการสร้อยทอง1 บาทนะคะ
ครับผม
กับคุณภาพงานทองคำแท้3ไมครอนพร้อมใบรับประกันที่เห็นอยู่หน้าจอเวลาท่านได้รับสินค้าท่านขอใบรับประกันตัวนี้ยืนยันว่าเป็นคุณภาพเนื้อทองคำแท้3ไมครอนนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะวันนี้ท่านโทรเข้ามาสั่งจองรับกี่ชุดคะ
ครับผมสั่งไปเมื่อกี้สร้อยข้อมือฮะหนึ่งชุดครับผมสามเส้นครับ
โอเคตอนนี้ท่านจะรับเป็นรายการสร้อยคอเพิ่ม1เส้นนะคะ
ครับผม
โอเคยินดีด้วยท่านวางสายรอทีมงานติดต่อกลับไปและสามารถนะคะซื้อเอาไปขายต่อเป็นรายได้เสริมอาชีพให้กับตัวท่านด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณท่านมากเพราะว่าเป็นราคาโรงงานนะคะ
ครับผมครับ
โอเค วางสายรอทีมงานติดต่อกลับไปเห็นตัวอย่างยังคะคุณผู้ชมง่ายๆไม่ยากโทรเข้ามาสั่งจองปั๊บแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนแล้วเตรียมบัตรประชาชนไว้ค่ะโทรสั่งจองกับช่วงรายการสดนาทีนี้เท่านั้นเพราะเรามอบให้เป็นของที่ระลึกกับราคาโรงงานกับช่วงพบปะประชาชนนำมาตัดราคาพ่อค้าคนกลาง3เท่าตัวลดกันมากกว่า 50-80% ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเฉพาะช่วงรายการนี้เท่านั้นถ้าเจอถูกกว่านี้ให้ต่อว่าเลยค่ะสวัสดีค่ะคนต่อไปคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ยิติตาค่ะ
จากจังหวัดไหนคะ
จากจังหวัดเลยค่ะ
ปกติทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อะไรนะคะ
ท่านทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อทำนาค่ะ
ทำนานะคะท่านสามารถสั่งซื้อสร้อยเส้นนี้จะราคา
ค่ะ
3,000 บาทเนี่ยเอาไปขายต่อได้เลยนะคะเพราะวันนี้เราให้เป็น ขายให้ในราคาเพียง999 บาทนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะวางสายรอทีมงานติดต่อกลับได้เลยนะคะแล้วเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะทุกท่านท่านจะได้สร้อยพร้อมองค์พระทันใจนะคะเป็นพระเหรียญทอง1ไมครอนแถมให้ด้วยทั้งสร้อยทั้งพระรวมมูลค่า
ค่ะ
3,900 เนี่ยเราให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง999 บาทกับช่วงโรงงานพบปะประชาชนสามารถนำไปขายต่อจะมีรายได้เสริมเป็นอาชีพด้วยนะคะต่อไปคุณอะไรคะ
อ๋อชื่อกุลค่ะ
จากจังหวัดไหนคะ
อ๋อกรุงเทพค่ะ
โอ้กรุงเทพเข้ามาเลือกเองได้เลยนะคะถ้า
อ๋อเข้าอ๋อต้องอ๋อเป็นเลือกเองเหรอฮะพูดถึงให้แล้วให้ส่งมาไม่ได้เหรอฮะ
ค่ะ ได้ค่ะถ้ามีโอกาสอยากจะขอเรียนเชิญท่านมาเยี่ยมชมบริษัทด้วยนะคะ
อ๋อเคยไปแล้วค่ะวันอาทิตย์แล้วยังไปซื้อตั้ง3 เรือนอ่ะไอ
โอ้
อ๋อซื้อนาฬิกายันห้าแถว
ค่ะ
น้องสาวพี่ชายซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสามเรือนวันนั้นไปที่อะไรอ่ะที่โอมมหารวยอ่ะ
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณท่านมากเลยขอบพระคุณเดี๋ยวเราจัดส่งให้นะคะ
ตึกธัญญะฮะไปมาแล้ว ค่ะจัดส่ง
อุดหนุนเราหลายรายการเลยขอบพระคุณท่านมากคุณพี่วางสายรอทีมงานติดต่อกับเตรียมบัตรประชาชนไว้นะคะ
ค่ะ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 
ค่ะแล้วคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้กับรายการสร้อยคอเส้นนี้จะราคา 3,000 เหลือเพียง 999 บาทท่านสามารถสั่งซื้อมากกว่า 1 เส้นเอาไปขายต่อเป็นอาชีพเสริมรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกับราคาโรงงานกับช่วงโรงงานพบปะประชาชนตัดราคาพ่อค้าคนกลาง 3 เท่าตัวลดกันมากกว่า 50-80% กับรายการสร้อยคอเทียบเท่าน้ำหนักทอง 1 บาทนะคะซึ่งมีส่วนผสมของทองคำแท้ 100% ถึง 3 ไมครอนพร้อมด้วยใบรับประกันของแท้ยืนยันด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศไม่ใช่งานทองชุบสีไม่ใช่ของกระจอกไร้สาระเอาให้ได้ค่ะกับรายการดีๆพิเศษนานทีปีหนเหตุการณ์ดีๆแบบนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆเพราะเราไม่ได้ให้กันทั้งวันไม่ได้ขายกันทุกคนเฉพาะช่วงรายการสายสดนาทีนี้ใครโทรติดเอาไปใครโทรไม่ติดตัวใครตัวมันหมดเวลากลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 เฉพาะสร้อยอย่างเดียว 3,000 ห้ามต่อว่านะคะสายต่อไปคุณอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะสำหรับท่านที่โทรติดแล้วนะคะคุณผู้ชมแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ล็อกรายการสินค้าไว้ก่อนเป็นการรักษาสิทธิผลประโยชน์ของตัวท่านเมื่อมีทีมงานติดต่อกลับไปท่านสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมจะเอามากกว่า1เส้นก็ได้นะคะเพื่อเอาไปขายต่อเป็นธุรกิจนะคะเสริมรายได้เป็นอาชีพอีกทางหนึ่งเลยเพราะวันนี้คุณไม่ต้องเสียเงินถึง 3-4 พันไม่ต้องเสียเงินถึง 1,000 บาทด้วยค่ะกับรายการสร้อยคอเส้นนี้เทียบเท่าน้ำหนักทอง1 บาทสามารถวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองได้ถึง 3 ไมครอน ไมหนึ่งก็ 1,000 แล้วค่ะคุณผู้ชม 2 ไมก็ 2,000 อันนี้ 3 ไมครอนเลยนะคุณผู้ชมจำหน่ายอยู่ที่ราคา 3,000 บาทตอนนี้แต่ราคาหลักพันเหลือเพียง 999 บาทสายต่อไปคุณอะไรคะ สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
พิสมัยเพิ่งเกิดค่ะ
จังหวัดไหนคะ
กทมค่ะกรุงเทพค่ะ
ค่ะเคยมาเยี่ยมชมบริษัทบ้างยังคะ
อ๋อไปบ่อยมากเลยค่ะคุณยาค่ะ
ขอบพระคุณท่านขอบพระคุณมากเลยสนับสนุนทุกรายการเลยนะคะ
ค่ะ รู้จั กน้องเก่งด้วยล่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่กฤษณา
ค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านโทรเข้ามาสั่งซื้อสร้อยสามารถเอาไปขายต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจากราคา 3,000 เหลือเพียง 999 บาทรับกี่เส้นดีคะ
ค่ะ เส้นหนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะข อบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับทุกท่านที่โทรเข้ามาสั่งจองเตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะเพื่อความรวดเร็วในการลงทะเบียนรอทีมงานติดต่อกลับไปนะคะแจ้งหมายเลขให้ถูกต้องแล้วไปชำระเงินที่เซเว่นหลังจากนั้นกลับไปรอรับสินค้าที่บ้านไม่เกิน7 วันนะคะเราจะส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะสายต่อไปคุณอะไรคะ คุณอะไรคะสวัสดีค่ะนับหนึ่ง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะได้ยินแล้วค่ะชื่ออะไรคะ
ครับวีรศักดิ์ครับ
ค่ะคุณพี่วีรศักดิ์จังหวัดไหนคะ
จังหวัดสมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามนะคะ
ครับ
ไม่สะดวกเดินทางมารับด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ครับครับ
ท่านสั่งซื้อเป็นรายการสร้อยคอพร้อมองค์พระหลวงพ่อทันใจนะคะ
ครับครับ
ค่ะท่านสามารถสั่งซื้อมากกว่า1เส้นเอาไปทำธุรกิจเป็นอาชีพเสริมขายต่อได้เลยนะคะ
ครับครับ
เพราะวันนี้จากราคา 3,000 เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือ999 บาทครับ
โอเคค่ะท่านวางสายเตรียมบัตรประชาชนรอทีมงานติดต่อกลับไปยืนยันการสั่งจองนะคะ
ครับครับ
ขอบพระคุณท่านมากค่ะเมื่อมีทีมงานติดต่อกลับไปท่านสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะจะเอามากกว่า1รายการก็ได้สำหรับรายการสร้อยคอเทียบเท่าน้ำหนักทอง3ไมครอนจากปกติราคา 3,000 บาทตอนนี้แต่ราคาหลักพันนะคะกับช่วงโรงงานพบปะประชาชนนะคะซึ่งปกติขายไม่ต่ำกว่า 1,500 บาทวันนี้เอาไม่ถึง 1,000 บาทเหลือเพียง999 บาทเอาให้ได้ค่ะแล้วสั่งซื้อหลายๆเส้นเอาไปขายต่อได้เลยนะคะต่อไปค่ะคุณอะไรคะ
คุณนิวรณ์ค่ะ
จากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดตรังค่ะ
ค่ะวันนี้คุณพี่สั่งซื้อเป็นรายการสร้อยคอเทียบเท่าน้ำหนักทอง1 บาทนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาไปให้หมดนี้เลยเพียงเท่าไหร่คะ
999 บาทค่ะ
ถูกต้องค่ะยินดีด้วยค่ะวางสายรอทีมงานติดต่อกลับได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
รายการสร้อยคอที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ กับราคาทองคำตามท้องตลาดนาทีนี้คนมีตังค์ซื้อได้ค่ะ สำหรับรายการสร้อยเส้นนี้ เทียบเท่าน้ำหนักทอง1 บาท ถ้าพูดถึงราคาทองคำบาทละ 22,500 บาท คนมีตังค์ซื้อได้เลยค่ะ นาทีนี้ทองถูกสุด ในประวัติศาสตร์ไม่แพงซื้อได้เลย 22,500 บาท แต่สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยเหน็ดเหนื่อยการงานกันมาเยอะทำงานกันมาทั้งปียังไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของกับเขากันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้กับรายการสร้อยคอที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เราจะให้พิเศษเอาไปถึง 1,000 บาทเนี่ย ไม่ได้ให้กันทุกคนหรอกค่ะ เฉพาะช่วงรายการในทองสายสดใครจะได้ไป วัดความไวแข่งความเร็วเอาให้ได้ค่ะกับรายการสร้อยคอที่อยู่ตรงหน้านี้เทียบเท่าน้ำหนักทอง1 บาท ที่มีส่วนผสมของทอง3ไมครอน เพราะฉะนั้นทอง1ไมจะจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,000 บาท 2 ไมก็ 2,000 บาท 3 ไมก็ 3,000 บาทค่ะ สำหรับรายการสร้อยเส้นนี้จะมีใบรับประกันคุณภาพเนื้อทอง เราคุยไว้ที่กี่ไมล์คะ คุณผู้ชมดูตัวเลขค่ะ ที่ยิงด้วยเลเซอร์ รายงานออกจากคอมพิวเตอร์ การวัดค่าเปอร์เซ็นต์ทองสร้อยเส้นนี้ จะมีเนื้อทองอยู่ที่ 3 ไมล์ค่ะ คุยไว้ 3 ไมล์ก็ต้อง 3 ไมล์ตัวเลขยืนยันชัดเจน จะเป็น 1 ไมล์ 2 ไมล์แล้วมาโป้ปดมดเท็จบวกโกงราคาเป็น 3 ไมล์เพื่อขายที่ราคา 3,000 ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะตัวเลขยืนยันไว้ที่ 3 ไมล์ก็ต้อง 3 ไมล์รับประกันยืนยันด้วยชื่อเสียงกับใบรับประกันขนาดนี้แล้ว คุณผู้ชมสบายใจได้ ถ้าเป็นที่อื่นตัวเลขเกิน 3 ไมล์ค่ะ ไปที่ 3.24 เลยเป็นไงคะเขาบวกโกงราคาคุณ ปรับดันไปที่ 4 ไมล์กลายเป็น 4,000 แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีใบรับประกันยืนยันขนาดนี้แล้ว บวกโกงราคาไม่ได้ค่ะ ก็ต้องตรงไปตรงมาตามเอกสาร เพราะรับประกันคุณภาพด้วยชื่อเสียงของคุณ นะคะ ประธานกรรมการผู้บริหารบริษัทโอมหารวย ท่านดร.พุชงสิริธัญผลค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำมาเนี่ยตลอด 16 ปีทองกับบริษัทดารามณีจิวเวลรี่ ยืนยันด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศโรงงานมาเอง ไม่ใช่ตาสีตาสา ถ้าไม่แน่จริง ไม่ถูกต้องเราคงไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้ค่ะ กับรายการสร้อยคอเส้นนี้ จะราคาเส้นละ 3,000 บาท คนมีตังก็ซื้อกันได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้พิเศษช่วงนาทีทอง ขายจริงแจกจริง ลดกันมากกว่า 5-80% จะราคา 3,000 บาท เอาไปถึง 1,000 บาทเนี่ย เฉพาะวันนี้วันเดียว ให้แค่นี้นะคะคุณผู้ชม ถ้าหมายเลขขึ้นหน้าจอปั๊บ ลุยได้เลยค่ะ กับช่วงรายการนาทีทองสายสด ถ้าหมดเวลาปั๊บ ไม่ขายนะคะ กลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 บาท ห้ามต่อว่า เพราะฉะนั้น พร้อมหรือยังคะคุณผู้ชม โทรเข้ามาสั่งจองกับช่วงรายการนาทีทองสายสดสำหรับรายการสร้อยคอเส้นนี้ เทียบเท่าน้ำหนักทอง 1 บาท แต่ราคา 3,000 บาท เอาไปถึง 2,000 บาท เอาไปถึง 1,000 บาท 10 ท่านแรก วัดความไวแข่งความเร็ว ใครโทรติดเอาไป ใครโทรไม่ติดตัวใครตัวมัน หมดเวลาไม่ขาย กลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 บาท นาทีทอง เอาไปถึง 1,000 บาท เหลือเพียง 999 บาท รีบโทรเข้ามาสั่งจองเลยนะคะสำหรับช่วงรายการ 5 นาทีสุดท้าย ขอปล่อยเบอร์ไปที่ นะคะเบอร์ร่างเลยให้ทีมงานอีก50คู่สายช่วยกันรับเราจะปล่อยให้อีก5นาทีสุดท้ายวัดความไวแข่งความเร็วกระหน่ำ summer sale ลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะกับรายการดีๆที่เรานำมามอบให้เป็นของขวัญให้เป็นรางวัลชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสร้อยเทียบเท่าน้ำหนักทองคำ1บาท3ไมคอนเขาขายกันไมละ 1,000 ค่ะคุณผู้ชมกับคุณภาพของเนื้อทองคำแท้ไม่ใช่งานทองชุบสีไม่ได้เอาสเปรย์สีทองกระจอกไร้สาระไม่เอาเราทำด้วยชื่อเสียงและเกียรติยศกว่าจะมีชื่อเสียงของทุกวันนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาเนิ่นนานกว่าหลายสิบปีเพราะฉะนั้นเรารับประกันคุณภาพ ด้วยใบรับประกันค่ะมีใบรับประกันยืนยันคุณภาพเนื้อทองขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมสบายใจได้นะคะถ้าเราคุยไว้ว่า3ไมล์ใช่ไหมคะก็ต้อง3ไมล์หากตรวจสอบคุณภาพเนื้อทองไม่ถึง3ไมล์ทำไมคะยินดีคืนเงิน10เท่าตัวและสำหรับวันนี้จะราคา 3,000 บาทเนี่ยกับรายการสร้อยคอเทียบเท่าน้ำหนักทองคำ1บาทแต่ราคาหลักพันเอาไม่ถึง 1,000 บาทเหลือเพียง999 บาทถ้าคุณผู้ชมเจอเราขายถูกกว่านี้ยินดีคืนเงิน10เท่าตัวให้แค่วันนี้วันเดียวเฉพาะช่วงรายการสายสดนาทีนี้เท่านั้นโทรสั่งจองตอนนี้ราคา 3,000 บาทเหลือเพียง999 บาทแล้วเพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลค่ะคุณผู้ชมเรามอบรายการพระทันใจมูลค่าอีก900 บาทแถมให้ด้วยอีก1องค์สำหรับทุกท่านที่โทรเข้ามาสั่งจอง10ท่านแรกกับช่วงรายการสายสดนาทีนี้กับหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้าไปสั่งจองเอาให้ได้โทรให้ติดจะราคา 3,000 บาทให้คุณเป็นเจ้าของเพียง999 บาทแต่ราคาหลักพันให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง999 บาทรีบโทรเข้ามาสั่งจองกับทุกหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอใครโทรติดเอาไปใครโทรไม่ติดตัวใครตัวมันหมดเวลาไม่ขายกลับเข้าสู่ราคาปกติ 3,000 บาทแค่สร้อยอย่างเดียวก็ 3,000 บาทเพราะฉะนั้นเอาให้ได้กับทุกหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอใครโทรติดขอให้รักษาสิทธิผลประโยชน์ของตัวท่านเตรียมบัตรประชาชนไว้รอทีมงานติดต่อกลับไปเมื่อมีทีมงานติดต่อกลับไปแล้วแจ้งหมายเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้องนะคะแล้วไปชำระเงินที่เซเว่นภายใน 24 ชั่วโมงให้รักษาสิทธิผลประโยชน์ของตัวท่านถ้าเกินจากนั้นจะถูกตัดสิทธิ์เพราะอะไรคะเราไม่ได้กันทุกคนเราไม่ได้ขายกันทั้งวันใครโทรติดเอาไปใครโทรไม่ติดตัวใครตัวมันหมดเวลาไม่ขายต้องรอลุ้นรายการดีๆแบบนี้ออกมาจัดประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งคุณถึงจะมีสิทธิ์โทรเข้ามาสั่งจองเอาให้ได้ค่ะตั้งใจแล้วขอให้ได้ไปทำเงินหล่นหายไม่ได้อะไรให้เพื่อนยืมเงินไม่ได้คืนให้คนอื่นมีความสุขหมดมากกว่านี้อีกวันนี้ให้เป็นของขวัญให้เป็นรางวัลชีวิตเอาให้ได้ค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับช่วงรายการดีๆแบบนี้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันอภิสดาสิริธัญผลขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ด้วยดีเสมอมาขอให้ท่านได้รับอานิสงส์จากการร่วมสร้างสาธารณประโยชน์ให้ท่านร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเศรษฐีเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ